มเมนต์นี้ให้นะครับว่า ใส่ สองหกห้า สี่สิบสี่ เส้นให้ดูหน่อย นะครับ นี่ครับ สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับซูแม็กสี่เส้นนะครับ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ล้อแปดครึ่งทั้งสี่วงนะครับมันก็เลย นะครับ จะไม่ล้นไม่โผล่ไม่ยื่นอันนี้ล้อหน้าครับมาดูล้อหน้ากัน นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ใส่แล้ว ชุดนี้อยู่ แปดพันสองร้อย นะครับ ถ้าสองหก สองเก้า เจ็ดพันแปดร้อย แต่ถ้าสองหก สี่เส้น อยู่ แปดพันสองร้อย นะครับเพราะมันแยกคู่ข้างหน้าสองหก สี่สิบนะครับ เหมือนกันนะครับ ใส่ก็จะประมาณนี้นะครับกับล้อแปดนิ้วครึ่งครับ สวยๆครับ รอๆกับล้อแปดนิ้วครึ่งนะครับใส่สองหก สี่สิบ จะพอดีครับ นี่ครับตอบให้แล้วนะครับ นี่ครับใส่สองสี่โอเค นะครับ ใส่แปดนิ้วครึ่งใส่ได้นะครับ สองสี่ สองหกแต่สองหกก็จะประมาณนี้ครับ นี่รอๆเลยครับ ฝากไว้ครับ ตามนั้น อันนี้ผมใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวกำลังตั้งศูนย์ให้ลูกค้าครับ